สวัสดีครับ ผมกฤษณะอุ่นสมัยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทแหวนสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดนะครับ วันนี้ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้เข้ามาฝึกอบรมกับทางอาจารย์บอลนะครับ อาจารย์บอลเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะสื่อในเรื่องของทฤษฎีหรือทักษะในการบริหารคนบริหารงานได้ดีนะครับ
ความรู้สึกฮะ ผมเข้าใจว่าตอนการอบรมอ่ะเราก็มีความรู้เรื่องนี้สักประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอมาเรียนกับอาจารย์มัน มันทำให้เรารู้ ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีวิธีการมีทฤษฎีมีวิธีการปฏิบัติ แล้วเราก็จะมีตัวอย่างของแต่ละที่มามาแชร์กันเนี้ยแล้วทำให้เรามีความรู้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำว่าในส่วนของของโครงการที่จัดในครั้งนี้ถือว่าดีเยี่ยมมากนะครับ
ผมยินดีมากเลยครับ แล้วดีมากด้วยอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมอบรมกับอาจารย์ในโครงการนี้ครับขอบคุณมากครับ